สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ นี่ก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ดูได้ทั้งลัคนา ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ เพราะว่านี่เป็นคลิปภาพรวมค่ะ คลิปแบบอ่านกันรวมๆนะคะ คุณก็แค่แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวราศีกันย์เนี่ย คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้แล้ว โอเคเนาะ ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นแนวทางอะไรต่างๆนะคะ ก็ได้ค่ะไพ่ใบแรกของคุณเลยนะคะ จากการที่เราได้เสี่ยงทายไว้ทั้งหมดเลยเนี่ย มีไพ่อัศวินเหรียญ คือต้องบอกเลยนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเงินการทองของคุณจริงๆนะ เห็นไหมคะ เด็กถือเหรียญสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลใจนะ ความกังวลใจกับความเบื่อหน่าย ความเครียดอะไรบางอย่าง มองว่าสองใบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ของความเครียด แล้วก็รู้สึกว่ารอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่คุณได้ทำลงไป นั่นก็อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจการงาน ทำกิจการใหม่ เปิดกิจการใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือเพิ่งได้งานใหม่ หรือคุณเพิ่งเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการเล่นหุ้นก็ได้นะ หรือเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็พอลงทุนไปแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น รู้สึกกังวลใจ รู้สึกมีความกดดัน แต่ก็ แต่ก็สำหรับไพ่ใบนี้ต้องรู้ก็ก็รู้สึกว่า ถึงจะกดดันยังไง ถึงจะกังวลใจยังไง แต่ก็ยังมีความหวังนะคะ เขาเรียกว่าใจดีสู้เสือ อ่า ไหนๆลงทุนไปแล้ว มันก็ต้องหวังสิ ก็ต้องได้สิ คุณยังมี energy ของความคิดบวกอยู่ เพราะฉะนั้นในไพ่ของเด็กถือเหรียญเนี่ยมองว่าคุณจะได้รับผลกำไรที่คุณได้ทำลงไป อ่า ถ้าเป็นการเริ่มต้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่โตอะไร แต่ก็มันเป็นแนวทางดีๆ หรือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี อย่างน้อยๆคุณก็ได้เห็นแล้วล่ะ ว่ากำไรก้อนแรกเนี่ยมันได้ขึ้นมาแล้วนะ มันจะทำให้คุณมีแรงนะคะ สู้มีแรงที่จะลุยมันต่อไปเนาะ สำหรับการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณ King of Swords ขึ้นมาพร้อมกับสิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่า ในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ย สมมตินะว่า คุณเงินก้อนแรกของคุณเนี่ยคุณได้มา คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันควรที่จะไปต่อ คุณมองว่าเฮ้ยมันไปได้ มันทำเงิน มันทำกำไรให้กับคุณในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำลงไปแล้วเนี่ย กับการเริ่มต้นนะ คือในแต่ละคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้น การลงทุน หรือว่าธุรกิจเนี่ยแตกต่างกันออกไป แต่มองว่ามันคือธุรกิจอะไรใหม่ๆ ที่คุณกำลังแบบ ไว้วางใจที่จะที่จะทุ่มเทให้กับมันตรงนี้ เมื่อมันเห็นผลลัพธ์แล้วใช่ไหม ในอนาคตนะคะ อาจจะไม่ใช่ในเดือนสิงหาคมนะ ตรงนี้ณ ณ ณ ตำแหน่งนี้ อาจจะเป็นในเดือนต่อๆไปจนถึงสิ้นปีนี้เลย หรือเป็นอนาคตอันยาวไกลของคุณเลยก็ได้ บ่งบอกว่า ขอให้คุณเนี่ยตั้งอกตั้งใจ แล้วก็มั่นใจที่จะลุยที่จะฝ่าฟันที่จะสู้ที่จะเรียนรู้ที่จะแบบมีพลังทุ่มเทให้กับงานของคุณอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่านั่นหมายถึงการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณในอนาคต ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คุณสามารถใช้เงินก้อนนี้นำไปดูแลครอบครัว เป็นผู้นำ หาเหมือนกับว่าดูแลครอบครัว ดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนรักของคุณเนี่ย จับจ่ายใช้สอยนะ ได้อย่างเต็มที่ เงินของคุณที่ลงทุนไปแค่หนึ่งเหรียญตรงนี้นะ หนึ่งเหรียญเล็กๆก้อนหนึ่งอ่ะ ก็ อ่า เอา เอาเป็นว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ ก้อนหนึ่งของคุณที่คุณมีเนี่ย แต่ผลลัพธ์ของคุณในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นสิบเท่า ร้อยเท่าพันเท่าเลยก็ได้นะ สิบเหรียญเห็นไหมคะ มันบานอ่ะ มันเบ่งบาน อ่า ทีนี้ มีไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ King of Wands ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่าใครที่ เอ่อ ทำงานประจำ ทำงานข้าราชการ หรือว่าทำ เอ่อ ทำงานใน เอ่อ บริษัท เป็นระดับผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บ่งบอกว่า งานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า พัฒนาไปได้มากกว่านั้นอีก ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงสุดนะ คุณจะได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นในตำแหน่งนะคะ ไปอยู่ในจุดที่อีกจุดหนึ่งเลยแหละ คุณจะรู้สึกว่า โอ้ มัน ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันลื่นไหล การเงินก็ดี การงานก็ดี ทุกอย่างในชีวิตคือเหมือนกับดีไปหมดเลย สิ่งที่คุณกังวลใจ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า โอ้ มัน ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะหายเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปเลยนะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ มันจะเป็นเดือนที่เรียกว่าส่งสัญญาณที่ดีที่คุณจะลุยต่อทำต่อ แล้วก็มั่นใจที่จะก้าวต่อไป ทุ่มเทให้กับ งานตัวนี้ธุรกิจตัวนี้นะคะ และก็บอกแล้วนะว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยที่หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะพัฒนา แล้วก็เป็นธุรกิจที่มั่นคง และมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาบ่งบอกว่าถ้ามองเป็นในเราสามารถมองเป็นหลายๆเรื่องได้นะ ถ้ามองเป็นในเรื่องงานเนี่ยคุณก็จะได้ partner ที่ดี หุ้นส่วนที่ดี ไว้วางใจกัน มีแบบเขาเรียกว่ามีเพื่อนนะคะ ร่วมกันลงทุนที่ไว้อกไว้ใจ เหมือนกับเชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อใจซึ่งกันและกัน จะมีความสุขแล้วก็ happy ไม่ต้องมาหวาดระแวงกัน แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์เนี่ยที่เป็นคนโสดอ่าเป็นคนโสดใช่ไหม มีโอกาสที่คุณจะได้พบคู่ เนื้อคู่ คู่รัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยนะ ได้พบเนื้อคู่ ได้เรียกว่ามี connection ที่ดี เริ่มต้นที่จะคบหา ได้เจอคนที่ใช่ ถูกอกถูกใจ พัฒนาจนกลายเป็นความรักที่สวยงามได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ขอมาขยายไพ่อีกสักนิดหนึ่งนะคะ สักห้าใบ ไพ่มีอะไรอยากจะบ่งบอกกับเพื่อนๆชาวราศีกันย์บ้าง จริงๆพอไพ่ขึ้นมาสวยงามขนาดนี้ดีขนาดนี้ค่ะบางทีมันก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะเพราะความหมายมันก็ก็ลงตัวตามไพ่อยู่แล้วนะคะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ดีไงแค่คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจนิดนึงโอ้ The Fool ขึ้นมานะคะเป็นเดือนที่สบายอกสบายใจท่องเที่ยวอยากจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงหลั่นล้าปาร์ตี้ได้เลยนะตามสบายเลยเป็นเดือนที่คุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะว้าวโอเคเลย คือดีมาก คุณจะมีการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนการงานสำเร็จอะไรทุกอย่างมันสำเร็จไปแล้วพาตัวเองไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปในที่ที่คุณชอบนะคะเช็ดเมนขึ้นมาบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนคำประกาศสิทธิ์อะมันเหมือนคำพิพากษาหรือมันเหมือนสิ่งที่คุณได้ลงมือทำลงไปเนี่ยผลลัพธ์ผลลัพธ์ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็ดเหรียญอะพออกพอใจ รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่าโอ้อะไรที่ลงทุนไปเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนทำอะไรก็ขึ้นแบบนี้ค่ะนะในเดือนสิงหาคมคุณจะรู้สึกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปราวปาฏิหาริย์นะมันจะเกิด อะไรที่คุณรู้สึกมหัศจรรย์ใจรู้สึกปาฏิหาริย์รู้สึกว่าอุ๊ยความสามารถของคุณความเป็นตัวคุณความเก่งกล้าสามารถของคุณนี้สามารถสร้างความปาฏิหาริย์แล้วก็มหัศจรรย์ให้กับคุณได้คุณจะได้รับรู้ถึงความสำเร็จเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณมีความกังวลใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคกับชีวิตสักเท่าไหร่เนาะสี่ไม้เท้ามองว่าใครที่นะเป็นคู่รักกันมาคบหากันมานานดูใจกันมาสักพักนึงแล้วโอ้ยถึงเวลาที่จะประกาศข่าวดีแล้วนะคนรักของคุณอาจจะอ่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะคุกเข่าขอคุณแต่งงานนะอะไรประมาณนี้ประกาศข่าวดีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง หรือใครที่ไปมองหาบ้านดูบ้านไว้อะไรเงี้ยก็จะได้บ้านที่ถูกใจนะอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่เชิญเพื่อนมาเฉลิมฉลองอุ้ยได้บ้านใหม่ถูกใจแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าบ้านใหม่กันแล้วนะอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะสี่ไม้เท้ามันคือการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จการแต่งงานการมั่นหมายการได้บ้านใหม่การฉลองกิจการใหม่ก็ได้เอ้ยเป็นเดือนที่ฉันจะเปิดกิจการใหม่แล้วนะอืมต้องไปเชิญเพื่อนกันมาแบบฉลองอ่ายินดีกันสักหน่อยแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะทุกๆเรื่องในเดือนสิงหาคมสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะเพราะไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้อ่ะมาเปิดไพ่แนะนำกันนิดนึง ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวราศีกันย์บ้างนะคะในเดือนสิงหาคม Page of Swords Six of Wands นะคะโอ้ความสำเร็จ The High Priestess ไพ่พระฤาษีนะคะ แล้วก็จะเป็น Six of Pentacles อืม ไพ่บอกว่าเพื่อนๆชาวราศีกันเนี่ยเป็นนักสู้นักลุยเป็นนักแสวงหาโอกาสดีๆเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะหยุดอยู่กับที่นะคะถึงจะมีความสำเร็จแล้วก็ยังแสวงหาอะไรใหม่ๆความรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะไม่ยอมที่จะหยุดอยู่นิ่งเฉยเพราะฉะนั้นก็บ่งบอกว่าคุณการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ได้รับชัยชนะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะได้รับชัยชนะเสมอนะคะ The High Priestess ขึ้นมาผมบอกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้อยู่กับตัวเองไม่ค่อยจริงๆก็ไม่ค่อยชอบที่จะออกงานสังคมอะไรสักเท่าไหร่หรอกชอบอยู่เงียบๆชอบเรียกว่า อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไพ่บอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นไพ่ราศีกันนะ Hermit เนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยสามารถเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้ชี้แนะเป็นผู้เอ่อให้คำปรึกษาที่ดีกับคนอื่นๆได้ด้วยช่วงนี้ไพ่ออกมาแนะนำว่า ถ้าคุณอ่าถ้าชีวิตของคุณดีขึ้นมาขนาดนี้พลิกผันขึ้นมาขนาดนี้มีโอกาสที่จะทำบุญช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกับคุณไปทำบุญอะไรก็ได้การช่วยเหลือนะเป็นการช่วยเหลือเป็นการทำทานอะไรแบบนี้ค่ะให้คนที่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้ถ้าคุณสามารถช่วยเหลือได้คุณก็ทำนะนั่นหมายความว่า จะส่งนะคะส่งผลที่ดีๆกับคุณพลังงานดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน ไพ่ก็แนะนำแบบนี้โอเคไหมคะค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะและเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ